ในความความผิดความถูกของศีลธรรมนะการทำหมันนี่ผิดนะครับเพราะเป็นการบล็อกธรรมชาติ ฝืนธรรมชาติถามเลยว่าคนที่ทำหมันหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยต่อไปเขาไปแก้บาปทำไงไม่ได้เหมือนกันเพราะจบไปแล้ว นั้นการให้อภัยจึงต้องต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นมันกรณีเดียวกันกับที่ไปผ่าตัดแล้วกลับมาไม่ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเบี่ยงเบนนี่นะครับ วิธีหนึ่งซึ่งจะทำให้เขา สามารถแก้หรือเราช่วยเขาแก้ได้ก็คือ ให้เขาแสดงออกครับ อย่าให้เขาปิดปิด เพราะเวลาอยู่บ้านเรียบร้อยพอไปอยู่กับเพื่อนเป็น ไอ้อย่างนี้แก้ไม่ได้เลยเหมือนกับคนหนึ่งที่ซ่อนโรคร้ายเอาไว้หมอรักษาไม่ได้ปล่อยให้มันโรคมันออกมาให้ออกอาการเลยครับเราจะได้บอกเอออาการถึงขนาดนี้เรารักษาได้เพราะฉะนั้นไม่เห็นด้วยกับคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยอย่าแสดงอย่างนี้ฉันเห็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ตลอดเวลาเด็กก็ยิ่งกด นะพอกดไปมากๆเนี่ยรักษาไม่ได้แล้วครับ อย่างที่สามก็คือเห็นใจพวกที่มีความเบี่ยงเบนในเรื่องของความรักนะครับผู้หญิงรักผู้หญิงด้วยกันผู้ชายรักผู้ชายด้วยกันอย่างนี้นะครับต้องเห็นใจเขาเพราะว่าเวลาที่ได้ยินว่าทอมหึงดี้ถึงขนาดที่พอดี้ไปมีใครอื่นก็โดนตึกตายเนี่ยนะ ทำไมต้องรุนแรงถึงขนาดนั้นก็เพราะว่าวิธีการรักของเขาไม่ธรรมชาติเนี่ยครับ ธรรมดาผู้หญิงจะเจอผู้ชายเยอะแต่ผู้หญิงจะไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งยอมให้เขาเป็นสามีผู้หญิงเป็นสามียากมากมีไม่มากเพราะฉะนั้นพอได้ปั๊บเขาจะเกาะไว้แน่นไม่ยอมให้ไปหายไปไหนและพอมีปัญหาต้องเลิกลากันนี่ฆ่ากันได้ เพราะว่าอะไรหาได้ยากมันผิดปกติ ฉะนั้นคนแบบนี้เข้าใจเขานะครับเข้าใจเขาเวลาเดียวกันเราไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมนี้แต่ต้องเข้าใจเขานะครับเพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ในแง่จิตวิทยาลำบากอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ครับ
มีสดุดมาถามผมแล้วผมก็ตอบไม่ค่อยได้นะก็ถามอย่างนี้บอกว่า เอ่อผู้ชายผู้ชาย มันอยู่กินด้วยกัน ก็รู้กันไอ้สองคนเนี่ยมันเป็นตุ๊ดใช่ไหมมันอยู่กินด้วยกัน แล้วก็มาวัด แก้บาปรับศีลปกติ ไอ้ผู้หญิงสองคน ที่เป็นเป็นทอมเป็นดี้อะไรเนี่ยเขาก็อยู่กันเนี่ยก็รู้กันอยู่ แล้วก็มาแก้บาปรับศีลปกติ ทำได้เหรอพ่อ ทำได้เหรอ สมมติพ่อองค์หนึ่งนะรู้ว่าผู้ชายคนหนึ่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กินกันเฉยๆถูกไหม มาแก้บาปรับศีลเราก็ไม่ให้ เพราะว่าคุณแก้บาปเสร็จรับศีลเสร็จคุณก็ไปอยู่กันอีก บาปต่อเนื่องไม่มีจบใช่ไหมอนุญาตให้คุณแก้บาปรับศีลให้ได้ แต่กรณีอย่างเนี้ย ผู้ชายผู้ชายอยู่ด้วยกันผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันก็รู้กันอยู่อย่างนี้ นะ เราจะตัดสินได้ไหมหรือควรจะตัดสินยังไงผมควรจะตอบยังไงว่าเข้ามา เป็นสแกนดอล ของเขา ใช่ไหมแต่ถามผมผมว่า จะให้พ่อตัดสินยังไงอะว่าเขาอยู่ด้วยกันเฉยๆเขาทำบาปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่ไหมธรรมชาติก็ออกมาอย่างนี้ผมทางจิตวิทยาทางเรื่องทางกฎหมายผมผมควรจะ ใช้การตัดสินอย่างไรดีครับ
ไม่ตอบอ่ะพูดเฉยๆ <laughs> ผมก็อย่างที่เขาว่านั่นแหละคือ ที่จริงแล้ว เราก็ไม่รู้เขาทำอะไรกันที่อยู่กันพี่น้องสองคนเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยกันก็ได้ ผู้ชายอยู่ด้วยกันก็ได้เราคิดมากไปเอง เราคิดมากไปเองว่ามันไปมีเพศสัมพันธ์กัน พูดตรงๆนะ พ่อก็ไม่อยากจะพูดอะไรอ้อมค้อม เราไปคิดมาเองว่าไอ้สองคนนั้นเป็นอย่างนั้น เขาอาจจะอยู่เฉยๆก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาอยู่กันแบบมีเพศสัมพันธ์เนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตพ่อสำเนียงแล้วนะครับ
ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับก็ว่ากันตามหลักศีลธรรมก็คือเพศ มีความชอบธรรม ต่อเมื่อ กระทำกันในระหว่างคนที่แต่งงานเป็นสามีภรรยานี่คือหลักนะหลัก เพราะฉะนั้นเราจึงบอกชู้ก็เพราะอะไร